เฮ้ยเราลุมไปทำแม่งเลย
ไม่ใช่เหี้ยเลย
เอ้ยสไลด์เอ้ย สไลด์
เฮ้ยเฮียปืนกูยังไม่ดีเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าว
ไม่ลุก
กูยิงกระต่าย
เฮ้ยรถตำรวจมาแล้วเว้ยรถตำรวจเฮ้ยหยุดเว้ยหยุดเว้ยหยุดเว้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะฝ่าฝืนตาย
เอากูยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
ฝ่าฝืนตายนะฝ่าฝืนตายนะห้ามห้ามยุ่งนะ
ตายเลยเลย
ห้ามยุ่งนะห้ามห้ามยุ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมึงมึงไม่รู้ถึงภัยเหรอ มึงจะตายแล้วนะ กินกิน energy boost แล้วคุยใหญ่
ไอ้เหี้ย
ออกกันอย่าเสือกขอร้อง
เอากันเดี๋ยว
เอาเอากันอย่าเอากันตกน้ำตาย เอากันอย่ากูตกน้ำตายเหรอ
กูไม่เกี่ยวเลย
จะหลุดไอ้เหี้ยออกกันอย่าแต่ตกน้ำตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยตังไอ้เหี้ยตังไอ้คุย ไอ้เหี้ยมันเป็นไหนของมันวะ
กูตายตายดอกกูตายตาหน้าที่ เฮ้ยมันหยิบแล้วมันหยิบมันหยิบสองอันเลย
ไอ้เหี้ยมันมีลูกซองโหดตังไอ้เหี้ยสู้มาได้เหรอ
เฮ้ย มันยังไม่รู้
เดี๋ยวก็ตายแล้วมันอะ ตรงลูกอมเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายละ
วิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอดิ้นเหรอ
เอาเอาตายเลย
กูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยเมฆเมฆ
ไอ้เหี้ยไอ้มึงมีดักกูน้อบอกเมฆ
เอา
เฮ้ยเมฆเมฆขอร้องขอร้อง
กูโคตรโหดเลย
เฮ้ยอยากอยากได้ฉากอนาชิน่าออกกัดกูกูมีสตาร์วอลเอากัดยาเอากัดยาขออยู่ที่สูงกว่า
ไอ้เมฆมันอยู่ด้านบน
มึงมึงอ๋อกัดยายายาออกกัดโอ้ย
กูอยู่ กูอยู่สูงกว่าทุกคนนะ
ข้าไม่ได้กลัวความมืดอย่างที่ มึงทำอย่างนี้ มึงทำความฝันของกูพัง ทำความฝันของกูพัง ทำไมสังคมใจร้ายจังเลย ดักข้ออะไร เด็กได้บอกว่า
ไปเอากันมันจะเก็บของแล้วมันจะเก็บอันแดงแล้วน่ะ
ไอ้ไหนไหนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูเคลียร์เองอยู่ไหน
ควาย ไอ้ตังไอ้เหี้ย
ออกกันออกกันร่วมมือกูไหม
จริงเหรอ
ตัวมือที่อะไรมึง
ไอ้สัตว์ห้ามเก็บกล่องแดงไอ้เหี้ยกูผู้คุมความยุติธรรมไอ้เหี้ย
ออกกันยาออกกันยาออกกันยามันคือความสุขของมึงนะเว้ยอย่าเพิ่ง ไอ้ออกัสไอ้ควายกูจะช่วยมึงมึงตายได้ก็ไอ้แม่งยิงมัน
เหี้ยอะไร
กูยิงขู่ไปก่อนนะ
คืออะไร
ยิงกูยิงไม่โดน
เฮียยิงยิง
คืออะไร
กูต้องนำ
ไอ้เชี่ยทำจะตาย
กูต้องนำความยุติธรรมมา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มันได้กล่องแดงเลยเมฆ
เอาออกครับไอ้โง่ มันแอบซุ่มมึงอยู่อ่ะมึงเห็นเหรอ
เอ้ยเอ้ยกูจะตายจริงๆเหรอ
มึงตายแน่นอน
อ๋อคุยไอ้สัตว์ ก็ตายดิตายเลย
ไอ้ทามมันอยู่นู่นอ่ะมันแอบยิงอยู่นู่นอ่ะแอบซุ่ม sniper
ใช่เหรอ ถือว่าน่าสนใจนะ
อืม ลุมแทงเลย
โอ้ยเที่ยว อีกครั้งออกมา
ตบลง
เอาไป
ไอ้เหี้ยติดไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ้าวหมด
อะไรอ่ะ
อ้าวหมด
คืออะไรวะ ฆ่าสองครั้งคืออะไรวะตังมันคือเฮีย
อ่ะสองครั้งเหรอ
เออมันคืออะไร
ไม่ต้องเล่นสิ
อืม
ไม่พ่อมึงอ่ะ เฮียอะไรคือไม่ต้องเล่น
เอ้ยไอ้ตัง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 
ฮะ ว่า
ของโคตรเฮี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ย
ไม่หรอก
ใช้ธนูหาแมง
เอาแม่ง
เอาเฮ้ยมา ระเบิดกูไอ้เหี้ยยังไม่ เอาอากาศกูหายไปแล้ว
อ้าวจบเกม
ของของกูโคตรครบเครื่องอ่ะมึงดูตัวกูดิ
วะ
มีใครเอากูลงไหม กูไม่โคตรแบบเฮือไซบอกเลยอ่ะ